ฉันให้ครั้งที่ 5 ครั้งนี้พวกเราจะไปมูลนิธิวัยวัฒนานิวาสสถานสงเคราะห์คนชรา ขอบคุณพี่ต้อมพร้อมทีมงาน ส้มตำแซ่บเวอร์ ต้องขอบคุณข้าวแกงโกดำยอดเงินบริจาค ทุกบาททุกสตังค์วันนี้ฉันให้ครั้งที่ 5 ขอมาทำกับข้าว เลี้ยงคนชราหนึ่งมื้อ วันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ได้ไหม
ได้เลยครับ
มันลงตรงไหนครับ
นี่ไงถอยไปเลย
โอเคครับ
ถอยไปนี่เลย
วันนี้ผมถ่ายวิดีโอหน่อยนะ เป็นทำรายการ
ได้
ครับผมเกี่ยวกับบุญ
แหละที่บอกกันไว้ เออ
ครับผมขอบคุณครับ
หัวหน้าเลยคุณจิ๋มอ่ะ
ครับผม
ไปละ
คุณต้อมมาถึงกี่โมงพี่
มาถึงได้ประมาณสัก ก่อนหน้านี้10 นาที
อ๋อเหรอเพิ่งมาเหมือนกัน
เพิ่งมาเหมือนกัน
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปลุยครัวก่อน
เอาโอเค
แล้วเราก็จะอันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็กินเลี้ยงตรงนี้อะไรตรงนี้
คนก็นั่งนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายผู้หญิง
อ๋อเขากินผู้หญิงกินข้างบน
อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายผู้ชายบางคนก็จะนั่งข้างบน
อ๋อ อ๋อ
บางคนก็จะถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เดี๋ยวจะมี ขึ้นไปเสิร์ฟ
อ๋อโอเคพี่อันนี้เขากินกี่โมงครับพี่เที่ยง
ประมาณ 11 โมงกว่า
10 โมงโอเคงั้นเดี๋ยวลุยเลยดีกว่า
ครับ
อะไรนะครับ เป้มีอะไรให้ช่วยไหม ทอดปลา จะมีทอดปลา พ่อถ่ายขอถ่ายรูปหน่อยนะ
โอเค
1
เดี๋ยวตั้งท่าดีก่อน
2ครับเอาแบบหล่อๆเลยนะยิ้มแบบหล่อๆเลยเห็นฟันด้วย1 2 3ไปครับสวยครับอีกท่าหนึ่งครับไปยิ้มครับช็อต2ครับ นี่ mini heart ด้วยเป็นยังไง พ่อคุยกับผมหน่อยดิ ผมอยู่บ้านไม่ค่อยมีใครคุยด้วยเลย
โอ้ชัดเจนดีจังเลย
เป็นไง
เนาะ
พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
80ว่ะ
80แล้วเหรอ
เออ
ว้าย80ของหล่อเนี่ยว้าไปเฮ้ยพ่อบอกความหล่อของพ่อเลยบอกว่าอายุ80แล้วทำไงถึงหล่อ
อ๋อมันไม่รู้จะว่าไง
ว้าวคือคนมันหล่อแหละนะพ่อใช่ไหมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เออ
อันนี้พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรครับ
เนาะ ปทุมไง
ชื่อเล่นนะพ่อ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มีอย่างนี้พ่อเกิดพศอะไรพ่อ
อะไร884ปะ
84ก็2484อะพ่อ
2484
แล้วนี้พ่ออยู่ที่นี่พ่อทำอะไรครัวหรือว่า
ก็ ก่อนนี้เราทำช่างไฟช่างประปาอยู่กับเราหมดเนี่ยท่อน้ำที่เดินเนี่ยเราทำคนเดียว
แม่สวัสดีจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับแม่
แสวงกะ
แม่ชื่อแสวงเหรอ แม่อายุเท่าไหร่ครับ
8 8 8
85แล้ว
85หรือ88
8 8แล้ว
จริงนะจริงนะพ่ออย่าโกหกคนดูนะ
ปีละกาปีละกา
ปีละกา
ปีเดียวพระราชินี
ปีไก่ใช่ไหมแม่
8แล้ว
ยาวผมว่ายาวเอามายาวแหละ
นักแล้ว
นั่งคู่แล้วยาวแล้วแหละ แม่ตอนสมัยแม่วัยรุ่นเนี่ยแม่สวยไหม
ฮะนักลำวงนะ
สาวหัวหน้าคณะลำวงนะเหลือ
นักลำวงนะทำไปเรื่อยไปนะ
เพื่อนไปเกลี้ยงเหลือคนเดียว
ได้เกิด
อ๋อตากับยายเป็นแฟนกันใช่ไหม
ก็เลยมาเลิกกันอี้ก
โอ
มาเจอกันตอนแก่
ยจริงไหมเนี่ย
ผัวใหม่เลยตั้งคน
อ้าวเหรอ
มาเจอกันตอนแก่
เดียว
เอามาเจอกันตอนไหนอายุเท่าไหร่
ก็มาทำงานเนี่ย
แล้วก็มารู้จักงานทำก็พากันเข้า
อ๋อใครจีบใคร
ก็หมูมองหน้าก็ปิ๊งกันแล้วเนาะ
งานนี้
ปวดจัง
ยายบอกว่ายายกับตามาเจอกันที่นี่ผมว่าใครจีบใครยายก็บอกมองหน้าก็ปิ๊งแล้ว
ขอลำถูกตามกันเนาะ
ผัวแกตายไปเท่าไหร่กี่ปีแล้วฮะ
ไปไกลๆ
ยายปกติชอบกินอะไรกับข้าวอ่ะ
คนละวัน
ทุกอย่างมีอะไรก็กินนะ
เหรอของเผ็ดเนี่ยไม่ค่อยกินอยู่แล้ว
ก็แน่ๆ
ตาเผ็ดไหมยายเมื่อก่อน
ไม่รู้แกเนี่ย
<laughs> ตากับยายอะไรเผ็ดกว่ากัน หมายถึงกินอะเวลากินกับข้าว
นะนี่เอาละของเผ็ดเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกัน
นี่เขาชอบไส้อ่อน
เมื่อก่อนก็ต้องแก้มเบียร์ แซ่บ
ไม่กินไอ้เรื่
นานๆที
องเบียร์เรื่อง
เพราะว่ามันไขมันมันเยอะนะ
เหล้าเนี่ยไม่เอา กินพวกเนี้ยอายุสั้น
ผมหยุดกินมานานแล้วเพราะว่าเวลาเดินกินมันหก
เดินกินมันหกใช่ไหม
ได้หยุดกินแม่งเลย
วันหลังนอนกินนะ
หยุดกิน หยุดกิน
ไอ้เป้เป้สั่งไว้นะเหล้าเบียร์อย่ากินเยอะอายุคนยืนแบบยาตายาย
นอนกินเลยอย่าไปนั่งกิน
มึงด้วย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยคุณตาคุณยายตบมือต้อนรับเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ผมเป็นคนด้นสดอยู่แล้วเดิมแล้วไม่ค่อยได้เตรียมอะไรมามากมายอ้าวก็ผมแน่เป็นตัวแทนฉันให้แล้วกันก็มีสมาชิกฉันให้มาปกติก็จะทำเกี่ยวกับทำบุญลงทานอะไรอย่างนี้กันไปนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่5ก็ถือว่าผมกับพ่อแม่แล้วกันได้มีโอกาสมีบุญร่วมกันได้มาเจอกันในครั้งนี้นะครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้แบบรับประทานอาหารให้อร่อยครับผมทำสุดฝีมือเชฟผมนะครับจบมาจากเบตงครับโตขึ้นมาครับผมกลายเป็นอะไร
ไม่มีไม่ได้เตรียม
ขอบคุณครับผมก็จะเป็นมุกไม่ต้องคาดหวังกับพวกผมมากนะครับผมเดี๋ยวจะผิดหวังกันไปนะโอเค อาหารก็คาดหวังได้ครับผมส่วนมากจะซื้อจากข้างนอกเข้ามาให้นะครับผม คนเดียวเลยครับตอนนี้คนเดียวเลยอ้าวโอเคผมก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้เท่านี้ครับผมก็เชิญรับประทานอาหารได้อย่างอร่อยอร่อยและมีความสุขฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับผม
นั่นตบมือเฉย
อยู่เย็นเป็นสุขทั้งครอบครัวนะการงานเจริญก็น่ายิ่งยิ่ง
ฝีมือมั่นใจแค่ไหนวันนี้ฝีมือ
100% ครับ
100%
ครับผมมีความสุข
มีความสุขใช่ไหมพี่
อิ่มบุญอิ่มใจ
ใช่จริง
ทั้งผู้ให้และผู้รับก็เป็นผู้สูงอายุเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่เราคนหนึ่ง
จองยัง
<laughs> อะไรนะ
จองยังนั่งโต๊ะไหนจองยังเดี๋ยวเอามาพามาปล่อย
ครับน้ำตาจะไหลครับ
อ๋อซึ้งที่ลูกหาที่อยู่ให้
ครับ
จริงๆก็คือที่พวกผมพวกหนูๆที่มาช่วยมาทำอะไรกันแบบนี้ก็คืออยากเป็นกระบอกเสียงเล็กๆให้สังคมเขาเห็นว่าเวลาเรา
ลูกขอให้จะเป็นอย่างนั้น
คืออย่างน้อยๆผมอยากสอนคนว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาได้ทำไมเราเลี้ยงเขาไม่ได้ล่ะ
น่าจะดีลูกทำเพื่อลูกรายการหนู
แม่รู้สึกยังไงที่ได้เห็นว่าพวกทีมผมมาทำแล้วก็ได้พูดคุย
ไม่ใช่ว่ายกยอปอปั้นนะลูกแม่ว่ามันดีให้ความอบอุ่นกับคนแก่ รู้สึกคนแก่เหมือนนึกว่าทุกครั้งที่เป็นมาตลอดชีวิตเนี่ยเหมือนตัวอยู่คนเดียวมาเดี๋ยวนี้พอมาเจออย่างนี้ เราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเรามีความอบอุ่นขึ้นลูกเข้าใจไหม เหมือนมีลูกมีหลานเป็นของเราจริงๆอย่างนี้
ให้พวกหนูเป็นตัวแทนลูกหลานแล้วกันเนาะ
สามคนนี้ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ ผู้หญิงที่สวยที่สุดในที่นี่
เองค่ะ
หวานปากเลยเชียว อ้าวแม่เดี๋ยวผม
ตลอดชีวิตไม่มีใครชมว่าเราสวย
แม่ถามคนช่วยกันอวยพรให้คนดูหน่อย
บอก
โอ้แม่ อวยพรอยู่แล้วแม่เป็นคนถือศีลห้านะ
ขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกๆคน คิดทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกๆอย่างนะคะ เป็นเจ้าคนนายคนไปทุกปีค่ะตลอดชีวิตนะคะ
เอาละลูกอยู่ก็ให้มีชัยไปก็ขอให้มีโชคทุกผู้ทุกคนที่มาในวันนี้
ให้ร่ำให้รวย
ครับขอบคุณครับ
รักษาเทวดาคุ้มครองลูกนะ รวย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 กันนะลูกนะ
ทุกคน
คำว่าจนจะไม่มีกันนะ
สมมุติว่ามีเด็กที่กำลังจะทิ้งพ่อแม่อะอยากบอกอะไรกับเขา
ใครก็ได้ครับ เดี๋ยวพูดทีละคนก็ได้ครับ
ก็ควรจะดูแลนะไม่ควรจะทอดทิ้งพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ก็เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กแล้วพ่อป๋าหอยเนี่ยเขาเป็นผู้มีพระคุณนะบิดามารดาเพื่อให้เลือดให้เนื้อเรามาดูแลจนโตทุกวันนี้ไปทำงานไกลที่ไหนมีเงินทองก็ควรจะมาเยี่ยมท่านบ้างไม่ควรจะทอดทิ้งให้ท่านอยู่เดียวดายครับเป็นพระองค์แรกของเราเลย
จะยังไงก็ช่างครับพ่อเราแม่เรา
แม่เราพ่อเรา สมัยที่เรายังเป็นเด็กเรายังทำอะไรไม่ได้เราเรียนเรามีความรู้ขึ้นมาเพราะคุณพ่อคุณแม่ให้เรามีได้ทุกวันนี้ท่านมีพระคุณสูงส่งครับ
โอเคเดี๋ยวว่าผมจะไปหาลุงอีกคนหนึ่งที่เขาว่าเขาติดต่อลูกไม่ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพวกผมจะไปก่อนจะให้พวกลุงอวยพรคนดูหน่อยเพราะพวกเขาก็ช่วยเหมือนกัน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับมีความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานอะไรที่ทำอยู่ขอให้สมความปรารถนาที่ตั้งใจไว้ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สิ่งที่คิดนั้นให้เป็นมงคลชีวิตกับตัวเองขอขอบคุณครับ
สาธุ สวัสดีจ้ะพ่อ
โชคดีโชคดี
ครับสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีนะฮะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ คุ้มครองนางฟ้าคุ้มครอง
ลุงคนนี้ทางมูลนิธิอยากให้เราตามหาลูกพวกเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆถ้าใครรู้จักก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทางเพจ Facebook พวกเราก็หวังว่าขอให้ลุงได้เจอลูก
พ่อเนี่ยออกมาทำงานข้างนอก
อ๋อมันทำงานต่างจังหวัด
แล้วมาอยู่ที่นี่นานยังครับ
ปี 2 ปี 3
มีลูกอยู่กี่คนครับ
3-4 คน
4 คน 2 แม่ คนแรกเนี่ย2 คน คนที่2ก็2 คน คนแรกนี่คือผู้หญิง2 คนเลยใช่ไหมครับ แล้วคนที่2ล่ะครับ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
คน
ที่สองนี่ไม่เจอกันบ่อย
อ๋อแต่อยากเจอคนแรก
เจอแฟน
ลูกของคนแรก ทั้งสองคน
20 กว่าปีแล้ว
พอจำชื่อลูกได้ไหม
อ๋อจำได้ชื่อลัลนา
ลัลนา ใช่ไหม ลัลนานามสกุลอะไรครับ
ป้อมชูแก้ว
ป้อมชูแก้วอันนี้คือคนโต
โต
คนเล็กชื่ออะไรครับอัญญาป้อมชูแก้ว พอจะรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน
อยู่แถวบางจาก
ทางบางจากก็เส้นนี้ใช่ไหม
พอหลวงนี่แหละ
ถ้าพ่อเจอลูกเนี่ย
จำได้
จำได้ไหม แล้วอยากจะพูดอะไรกับเขา
ก็อยากเจอ
อยากเจอ
ตั้งแต่20 กว่าปีไม่เจอ
อยากกอดอยาก
มา โอ้ย จับมืออะไรลูกเลยอะไรแค่นั้นไม่ได้คิดอะไร
ตอนที่ลูกออกมาเขากี่ขวบประมาณ
10 กว่าแล้ว
โอ้แสดงว่าลูกเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ตอนนี้ก็ 30-40
ลูกก็ไม่มีข่าวว่าจะติดต่อหา
ไม่เขาก็ติดต่อเราไม่ได้
อืม
หนึ่งเนี่ยเราสองเราก็ไม่ได้ไปติดต่อเขาเลย เป็นสิบสิบปี ได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนนามสกุลด้วย
ลูกก็อาจจะไม่รู้ จำชื่อแฟนคนแรกได้ไหมครับ
ก็ชื่ออังคณา
นามสกุลอะไรครับ
กู้ศักดิ์สถาพร
กู้ศักดิ์สถาพร
แต่ว่านามสกุลคนละนามสกุลกับลูก
ตอนนี้เขาเปลี่ยนไป
น่าจะเปลี่ยนใช้ของแม่
เมียแล้ว ใช่ของแม่หมดแล้ว
ผมก็หวังแหละหวังว่าถ้าเคสนี้ออกไป
แต่
ลุงจะได้เจอลูก
เจอแค่มา จะมาไม่เป็นไร
มันก็เป็นน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตเนาะ
อืมใช่
ก็อยากเจอลูกสักครั้ง
ครับ แค่นั้นไม่ได้